สวัสดีครับพบกับเป้เช่นเคยครับช่างเป้รีวิวเองนะครับกระบะสวยๆ NAVARA หล่อๆสี่ประตูขาวดำนะครับคันนี้เรียกว่าเป็นตัวคลาสสิกสุดๆแล้วนะครับสี่ประตูเกียร์ manual นะครับที่บอกเลยว่าสเปคคุ้มออปชั่นครบๆนะครับรถสภาพสวยงามนะครับคันนี้รถเข้าใหม่นะครับถ่ายก่อนที่ล้างไปรอบหนึ่งแล้วนะครับวันนี้ฝนตกนะได้สภาพมันดีมากเลยนะครับขี่มาฝนตกนะครับแล้วก็เลอะคงเลอะโคลนหน่อยแล้วก็ถ่ายแบบว่าให้เห็นสภาพเลยรถมันลุยมานะครับเนี่ยก็ถ่ายเห็นดิบๆเลยนะครับ รถเดิมครับตัวนี้เป็นรถปีสิบแปดด้วยนะครับโฉมมันเชนพอดีและที่สำคัญนะครับราคาผ่อนอยู่แค่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ เจ็ดพัน กว่าบาท เจ็ดพัน กว่าบาทเองดอกเบี้ยถูกๆมีให้ครับแคมเปญคุ้มๆในราคาแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ NAVARA หล่อๆ สองจุดห้า ดีเซลนะครับคันนี้ไปบอกเลยนะครับรถเดิมสภาพสวยสี่ประตูขาวขาวตาดำคันนี้นะครับ ยังไม่ติดจองนะครับงามจริงสวยจริงนะครับ อึดถึกทนบึกบึนดูน่าใช้น่าขี่รถบ้านนะครับรถบ้านจากอุดรครับขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับถามว่าคุ้มไหมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ ผ่อนเท่ารถเก๋งนะครับได้กระบะขี่ปีสิบแปดด้วยไม่ใช่ปีเก่านะครับ สภาพสวยงามแบบนี้นะครับขาวตัดดำนะครับเป็นตัวเรียกว่าออปชั่นครบนะครับตัวนี้นะครับ ไฟหน้าเนี่ยได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วสภาพสวยคุ้มค่ากระจังหน้าใหม่ๆไฟหน้าใหม่ๆมีไฟตัดหมอกให้พร้อมคิ้วหล่อๆนะครับแม็กสวยๆแม็กแท้โดยโรงงานขอบสิบแปดยางกริบๆของมิชลินนะครับสภาพงามสภาพสวยระบบเบรก เอ บี เอส สี่ล้อนะครับยางปียี่สิบรถปีสิบแปดนะครับกระจกมองข้างต่างๆนะครับสีเป็นสีดำตัดกับตัวรถสีขาวแต่งโคตรสวยลงตัว match มากนะครับสภาพน่าใช้ ตัวนี้ผมบอกเลยรถเดิมทั้งลำนะครับ กระจกรอบคันสภาพเดิมสวยครับนิสสันอยู่แล้วนะครับนี่นิสสันทั้งใจ ของเดิมนะใครที่หากระบะออปชั่นครบนะครับจะถอยก็มีกล้องหลังให้นะครับจะให้แฟนให้พ่อให้แม่ใครก็ขับได้เพราะมีกล้องให้ครบแบบนี้นะครับ สวยงามดูดีสเปคน่าใช้นะครับฟังก์ชันครบๆไม่ควรพลาดคันนี้นะครับ ฟิล์มกรองแสงขนาดแปดสิบติดมาให้ครบๆแล้วรอบคันเปิดดูเลยครับ ด้านในใหม่กริบกริบนะครับด้านในใหม่กริบ ดีไซน์สวยนะครับจอ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth มีให้ครบเกียร์ manual หก speed ครับดีไซน์สวยสภาพเดิมๆออปชั่นครบครับแอร์แบ็กมีให้ครบซ้ายและขวานะครับ ซ้ายและขวามีให้ครบนะครับ ด้านในดีไซน์สวยสภาพสวยและดีที่สำคัญป้ายของเหลวเปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับการดูแลไม่มีขาดดูแลถึงรถสุขภาพดีแน่นอนนะครับเหมือนคนนะครับดูแลตลอดแบบนี้นะครับน่าใช้น่าขี่นะครับน่าเป็นเจ้าของ สภาพนะครับเสาบีหัวหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับครับนี่เดิมๆแบบนี้ใครได้ไปใช้บอกเลยนะครับลก เอาไปแน่รักหลงแน่นอนนะครับเบาะด้านหลังนะครับมีแอร์หลังให้แล้วนั่งปุ๊บเย็นสบายทันทีเพราะมีแอร์ให้นะครับ แอร์หลังเดิมๆมีให้ครบเบาะด้านหลังก็บอกเลยว่านะครับสภาพเดิมๆแบบนี้ครับเบาะเป็นเบาะผ้ายกดูตัวถังได้เลยนะครับว่ารถเดิมแน่นอนนะครับ ตัวถังเดิมนะครับนี่สภาพเดิมๆเห็นไหมครับ ไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับ สภาพสวยงามนะครับตะเข็บรอยต่อโครงสร้างได้เดิมหัวนงหัวน็อตเดิมนะครับตะเข็บเดิมๆแบบนี้นะครับสวยงามปริ้งนะครับเอาง่ายๆเคยหากระบะคุ้มๆนะครับ แบบว่าเอ้ยอยากได้คุณเป้อยากได้สเปคแบบ มีพวกสมัยที่ให้นะครับมีเทอร์โบให้มีกล้องให้ครบนะครับผมบอกเลยว่า NAVARA ตอบโจทย์ที่สุดแล้วราคาคุ้มประหยัดน้ำมันแล้วก็ในเรื่องของออปชั่นก็ประหยัดแล้วนะครับผมบอกเลยว่าออปชั่นให้มาไม่กักนะครับไม่กักประหยัดราคาด้วย นะครับถ้าสเปคนี้ปกติต้องขายอยู่ประมาณ แปดเก้าแสนนะครับแต่คันนี้นะครับมือสองสภาพนี้เหลือแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับคุ้มครบนะครับและได้เป็นรถเกรด A แบบนี้สีขาวหล่อๆนะครับไฟท้ายเดิมๆไม่แต่งไว้แล้วเป็นตัว E นะครับมีกล้องถอยกล้องหลังให้พร้อมและแม็กไลเนอร์นะครับมีมาให้แล้วเรียบร้อย เปิดให้ดูเลยแม็กไลเนอร์ใหม่เอี่ยมกริบแบบนี้ครับ ใหม่เอี่ยมกริบนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับท้ายเดิมๆซีลสวยๆนี่ครับซีลเดินเนียนกริบเลยนี่ของเดิมแท้จากศูนย์ไม่เคยทำไม่เคยชนตะเข็บท้ายของเดิมของแท้เช่นกัน ไม่แกะไม่ไขไม่ขยับครับ นี่ครับสภาพเดิมงามๆแบบนี้สวยงามนะครับสีขาว หล่อดูดีมีเอกลักษณ์ต้องนาวาร่าเลยนะครับต้องนาวาร่าคันนี้นะครับ สนใจบอกไปได้เลยนะครับ รถสภาพเดิมๆช่วงล่างทนๆบรรทุกบรรทุกสบายนะครับ ท่อเดิมลูกหมากเดิมสภาพสวยนะครับสภาพสวยผ่อน เจ็ดพันสองร้อย เงินเดือนประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นแปดพัน ซื้อได้จบคนเดียวอายุงานเกินหนึ่งปีนะครับหลังคานะครับแรปสติ๊กเกอร์สีดำมีเสาอากาศ shark fin มาให้แล้วครบๆนะครับ มาดูต่อที่ด้านในครับบอกเลยนะฟังก์ชันครบออปชั่นจัดหนักจัดเต็มนะครับกระจกปรับพับไฟฟ้าไม่พอนะครับ ตัวนี้นะครับ พวกนี้ผมบอกเลยนะแผ่นเพจยังอยู่ครบใหม่กริบเลยนี่ครับแผ่นเพจจากศูนย์ยังอยู่ครบครบ สวยงามนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ full option นะครับหุ้มหนังอย่างดีมีออปชั่นให้ครบๆนะครับรับสายวางสายได้มี cruise control ล็อกความเร็วให้ด้วยครบๆเลยนะครับได้ push start มาแล้วสำหรับสเปคนี้ราคานี้นะครับเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์สตาร์ทได้เลยนะครับ เหยียบเบรกเดี๋ยวเขาสตาร์ทได้เลยรถเครื่องแน่นเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับเลขไมล์ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับไมล์ก็กลางๆนะครับประมาณแสนโลนะครับไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันโลนะครับถือว่าคุ้มนะครับเอาไปใช้งานคุ้มๆนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะปกตินะครับ ซี ดี เอฟ เอ็ม ใส่ได้อ่ะและเข้าเคหลังไอ้เกียร์หลังขออภัยเกียร์หลังมีให้ครับเป็นไงกล้องหลังมีครบนะเกียร์ถอยมีกล้องมีครบแบบนี้ตอบโจทย์ไหมบอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับ ต่อได้ครับบลูทงบลูทูธมีดูมีเดียนะครับต่อได้ครบครบเอาง่ายๆรถฟังก์ชันครบคันนี้เอาไปใช้งานคุ้มครับ ส่วนในเรื่องของ ตัวห้องเครื่องเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูนะครับไม่แค่แสนเดียวนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่อง สภาพรถโดยรวมเนี่ยสวยนะครับเกียร์เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับนี่เกียร์ manual หก speed เห็นไหม เข้าเกียร์ R กดลงดึงมาทางขวานะครับเกียร์ R ของนิสสันนะ ถ้าเป็นอีซูก็ต้องยก ยกโยกซ้ายขึ้นนะครับ ครับดีไซน์ interior เป็นไงครับบอกเลยว่านั่งสบายโปร่งนะครับขออภัยนะครับไปสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านั่งสบายนะครับนั่งสบายขับสนุกนะครับแบบนี้ ด้านหลังนั่งได้อีกสามคนด้านหน้าอีกหนึ่งคนนะครับจะแฟนจะพ่อจะแม่จะเราใครก็ได้นะครับสวยงามเดิมๆครับรถเดิมๆเลยคันนี้สภาพงามครับ เป็นสี่ประตูด้วยดอกเบี้ยถูกนะครับสี่ประตูดอกเบี้ยถูกกว่ารถเก๋งนะครับดีเซลนะรถเดิมวนต่อครับ เดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องกันต่อเปิดสตาร์ทเครื่องไว้ให้ลูกค้าดูเลยว่าเออรถมันเดิมจริงสภาพเดิมเครื่องไม่มีปัญหาอะไรเครื่องแน่นเครื่องฟิตนะครับ ราคาแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน รถปีสิบแปดครับ เครื่องเดิมๆแรงๆนาวาร่าเท่านั้นหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้า สองจุดห้า วี เจ Turbo ดีเซลครับสภาพเดิมนะครับเครื่องเดิมแบตเตอรี่ใหม่กริปคานนุ่มคานหน้าเดิมแบบนี้นะครับ เดิมๆคานหน้าเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับสภาพสวยรถไม่มีชนการันตีให้นะครับ หัวน็อตเดิมๆนี่ครับเดิมแก้มเดิมหมดเลยนะครับ น้ำมันพาวงน้ำมัน power อยู่ครบสภาพสวยครับเครื่องแน่นเครื่องฟิตแบบนี้ใครสนใจโทรหาเป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คุ้มครบจบคันนี้เลยนะครับสวย น่าใช้น่าขี่ ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ NAVARA สองจุดห้า คันนี้ปีสิบแปดหล่อๆได้ตัว วี เจ Turbo นะครับคันนี้แค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ขายเงินสดและเงินผ่อนนะครับคันนี้ผมบอกเลยนะผ่อนก็ได้ครับดอกเบี้ยถูกด้วยนะครับและที่สำคัญจัดไฟแนนซ์ได้ถึงหน้าบ้านวิ่งเส้นถึงถึงหน้าบ้านฟรีนะครับสนใจโทรหาเป้ได้เลยนะครับติดต่อหาเป้ได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์มือสองขายกระบะโดยตรงนะครับ ซื้อกระบะนะครับนึกถึงเป้ได้เลยนะครับตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับการขี่รถมีปัญหาอะไรติดต่อได้เลยขายกระบะนะครับใช้กระบะจริงขายกระบะจริงๆนะครับก็ถ้าซื้อกระบะที่เพชรยนต์นะครับต้องติดต่อหาเป้นะครับชำนาญการเรื่องรถกระบะโดยตรงโดยเฉพาะเลยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ